นานสองไม้สองมือก็มา มันทันได้แก่ดอก มันอ่อนอยู่ เนี่ย เห็นมันเป็นสีน้ำตาลดอกก็จริง แต่ว่ามันเป็นอ่อน เพราะว่าเราลวกไว้เมื่อคืนนี่เนาะ สีมันก็เลยเข้ม โอ้ แมลงวัน เราต่างคนต่างอยู่สิ ไม่กวนกันนะ เวลากิน แบบ มันแซ่บหรือแม่นเธอหิวหยาดเอ้ย